สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเต้ยนาดาว Channel อีกแล้วนะครับผม กามื้อนี้ครับ มาเมนูแบบหวานๆนะครับหอมๆนะครับผมพอดี พ่อเฒ่านะครับผมเพิ่นได้ฝากอ่า บักม่วงนะครับผมบักนาวนะครับที่ย่ำไปนะครับผมแล้วก็มื้อนี้ ยัง บ่ได้กินบักม่วงนะครับพ่อเฒ่าบอกว่า เอาบักม่วงไปตำครับแต่ว่า มาฮอดพี่ครับมันสุกครับผม ข้าวเหนียวบักม่วงนะครับผม ขอบคุณ พ่อเฒ่านะครับผมที่ส่งบักม่วงมาให้กินนะครับผมอาที่สำคัญนะครับ ขอขอบคุณนะครับลูกพี่นะครับที่สนับสนุนข้าวเหนียวบักม่วงมานะครับผมกับ <coughs> นางกะทินะครับนี่ลูกพี่เห็ดนะครับผมขอบคุณลูกพี่หลายๆนะครับผม เอามาซิมบักม่วงนะครับ หอมหวานเลยครับมื้อนี้ อืม พ่อเฒ่าส่งมาให้ตำนะแต่บ่ได้ตำนะเอามากินซุกเสียเลย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองกินกับน้ำกะทิเบิ่งนะซิมน้ำกะทิเบิ่งก่อน แบบเยิ้มๆเลยล่ะ บ่าวเต้ยว่าราดไปเลยเนาะ เอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แบบ แบบเยิ้มๆเลยแหละพี่น้อง อันนี้ต้องขอบคุณลูกพี่นะที่เฮ็ดให้นะ เพิ่น ข้าวเหนียวลูกพี่นะแล้วก็ เพิ่นเฮ็ดน้ำกะทิให้นะครับผม ก็โอเคนะครับ เอา เยิ้มๆเลยแหละครับผม ขอแบบ เยิ้มๆเอา อันนี้ก็ ราดเข้าไป <laughs> อ่ะครับผมเดี๋ยวขอออกนะครับผม เอามาลุยกันเลยครับผม หอมนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผม ข้าวเหนียวหอมมากนะครับ ข้าวเหนียวหนึ่งเองนะครับผม อืม อันนี้บักม่วงจากพิจิตรนะครับเนี่ย ผมบ่ฮู้นะว่ามันเป็นบักม่วงอีหยังนะครับผมแต่มันหอมนะครับหอมหวาน อืม เดี๋ยวเรามาลองกินแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับพี่น้องมันจะเป็นจังไดนะครับเสียงนะครับ อะไรครับ หอมนะครับ แซ่บครับพี่น้อง โอ้สุดยอดดี นอนนอนรับเลยครับคืนนี้ กินของหวานหลายนะครับ <laughs> กะทินะครับ อืม มะม่วงหวานหอม แล้วก็ข้าวเหนียวนุ่มๆนะครับ มันเข้ากันได้ดีที่สำคัญ ผมว่าการกินกับ ทุเรียนเนาะโอเคเลยล่ะข้าวเหนียวนี้เนาะ แจ๋ว สวัสดีพี่น้อง อืม ยอดเลย มันหวานมันหอมแบบ สุดยอดละ แต่ว่ามื้อนี้ล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเต้ยนะครับผมกับที่สำคัญนะครับกดติดตาม กด กระดิ่งนะครับผมเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของบ่าวเต้ยนะครับผม ครับมื้อนี้บ่าวเต้ยขอลานะครับ กับมันหวานนะครับผมกับโอเคครับมื้อนี้กินแก้แบบหวานๆหอมๆนะครับผมหลังหลังจากกินข้าวแล้วนะครับผมมื้อนี้กับบ่าวเต้ยกับ ขอบคุณนะครับผมเอา ลองเอาสักคำหนึ่งก่อนนะครับ ให้มันเบิดเลยนะครับผม อืม สุดใจคนมักกินหวานเนาะ อืม ครับผมบักเตอร์ขอลาครับ ขอบคุณครับ